สวัสดีค่ะเพื่อนพี่น้องและก็ท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้นะคะ Tukta จะพาท่านผู้ชมเข้าไปในเมืองนะคะ เข้าไปทำอะไรนั้นนะคะ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมเข้าไปติดตามรับชมดูในคลิปวิดีโอนะคะ และก่อนที่จะถึงในเมืองนะคะ Tukta ก็เลยอยากเอาภาพบรรยากาศในแถวเมืองแลงคาสเตอร์ ในแถวที่ Tukta อาศัยอยู่ มาให้ท่านผู้ชมชมด้วยนะคะ สวยงามมากๆค่ะ
ดีค่ะพ่อพี่น้องและก็ท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้นะคะ Tukta สิพาพ่อพี่น้อง อ่ามาชมบรรยากาศของร้านอาหารบุฟเฟ่ในช่วงเทศกาลนะคะ ว่ามีคนเยอะไหม เดี๋ยวพาไปดูแล้วก็ดูวิวบรรยากาศด้านหน้าด้วยนะคะ นี่คือวิวบรรยากาศด้านหน้านะคะ อันนี้ก็เป็นรถบัส หรือว่ารถอะไรนะ นี่เป็นวิวบรรยากาศด้านหน้านะคะ คนเยอะมากต้องไปจอดรถไว้ไกลๆเลยนะคะ ไม่มีที่จอดรถ
Yes.
โอ้ยพาทหารหน่อยมากินบุฟเฟ่คือบ่น้อนี่เนาะ You cold? You want jacket on? วันนี้คือวิวบรรยากาศด้านในนะคะ แล้วก็นี่ก็ บรรยากาศด้านใน ไข่หงส์ด้วยนะคะ ใช่ไข่หงส์ไหมคะ แล้วก็มีเอ่อซาลาเปา แล้วก็อันนี้เขาเรียกอะไร Tukta ก็จำชื่อไม่ได้นะคะ เนี่ย แล้วเราก็จะบริการที่นี่ก็คือบริการน้ำแข็งอะไรเองทุกอย่างนะคะ You want Pepsi?
Yeah.
Okay. The blue one. อันนี้นะคะจะเติมเท่าไหร่ก็เติมได้นะคะ อ๋อแล้วก็มี coffee มีอะไรหลายอย่างคาปูชิโน่หลาย ๆ อย่างเลยนะคะ อันนี้เขาก็มีไอศครีมแบบนี้ด้วยนะคะ We get ice cream later, okay? อันนี้ก็มี hot tea hot coffee ด้วยนะคะ นะคะ มุมนี้ก็จะเป็นมุมซูชิโดยตรงเลยนะคะ เขาก็จะมีคนทำให้เรากินสดๆเลยนะคะ ก็มีสาหร่าย มี ถั่วเขียว มีมะนาว มีหลายๆอย่าง มะนาวเหลืองนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้จุดนี้ก็เป็นแบบว่าพวกอาหารทอด ก็คือแล้วพวกฝั่งนี้ก็เป็นพวกซอสนะคะ พวกซอสกับสลัดด้วยนะคะ อาหารมีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นพวก potato อ่า corn หรือว่าข้าวโพดนะคะ อาหารหลายอย่าง แล้วนี่ก็เป็นคล้ายๆกับต้มยำบ้านเรานะคะ Tukta ชอบแกงนี้มากๆเลยค่ะ คล้ายๆต้มยำ แล้วนี่ก็เป็นจำพวกซุปหลายๆซุปรวมกันเลยนะคะ แล้วก็มีปลาทอด แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นซาลาเปานะคะ Tukta ชอบกินซาลาเปาไส้หวาน ไส้เผือกนะคะ แล้วช้อนอันนี้นะคะ เราก็จะบริการเองเป็นมีไม้ตะเขียบ napkin แล้วก็ช้อนแล้วก็ส้อมนะคะ คือซอสแล้วก็อะไรหลายๆอย่างเราบริการตัวเราเองนะคะ เขาก็จะทำอาหารแบบว่าเยอะหลายเมนูมากๆเลยนะคะสำหรับฝรั่งหรือว่าสำหรับคนเอเชีย หรือว่าสำหรับคนเม็กซิกันนะคะ ก็คือใครชอบแบบไหนก็เลือกกินได้ตามใจชอบเลยนะคะ เขาก็มีอาหารสดให้เราตักใส่จานแล้วเขาก็ผัดก็ทอดให้เราด้วยค่ะ
โอเคนะคะ ได้อาหารมาแล้ว เดี๋ยวก็จะขอกินก่อนนะคะ เดี๋ยวจะบอกว่าคนหนึ่งราคาเท่าไหร่นะคะ อันนี้นั่งได้นานตามที่ต้องการนะคะ นั่งได้นานมาก
สิคะ เดี๋ยว Tukta จะเอาหอยอันนี้เพิ่มอีกหน่อยนึง แล้วก็มีพวกเจอรี่ของหวานนะคะ ผลไม้ เต็มเลยนะคะ นะคะ ที่เขาผัด สดๆนะคะ
ที่สหรัฐอเมริการัฐที่ Tukta อยู่นี่นะคะ เขาจะคิดเป็นแบบนี้นะคะ อาหารราคากลางวันแล้วก็อาหารราคาของดินเนอร์ เขาจะคิดไม่เท่ากันนะคะ วันนี้ Tukta จ่ายไป สิบห้าจุดเก้าเก้า เพราะว่า Tukta มาช่วงเย็นนะคะ แล้วของลูก Tukta สี่จุดเก้าเก้า รวมของลูก Tukta แล้วก็ Tukta แล้วเป็นประมาณ เจ็ดร้อย บาท ยี่สิบ เหรียญนะคะ
เป็นรถบัสที่รับคนเป็นรถบัสโดยเฉพาะนะคะ ต้องโทรแล้วก็นัดเวลานะคะ จะเป็นรถเมล์แบบนี้นะคะ